สู่ช่วงสนทนาในรายการมองเมืองเหนือเจ้า เจ๊านี้เฮาจะมาอู้จ๋ากั๋นเถิงก๋านจัดตั้งศูนย์ศึกษาศิลปะไทยโบราณศาลาล้านนา 10 หมู่ Wat Srisuphan กว่าวิทยาลัยในวังสาขาจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ซึ่งตะวานี้เปิ้นได้มีพิธีเปิดป้ายอย่างเป๋นตางก๋านไปแล้วเจ้า วิทยาลัยในวังแห่งนี้จะเอื้อประโยชน์หื้อกับปี้น้องประชาชนในพื้นตี้อย่างใดพ่องนะเจ้า จะมีก๋านสืบสานเรื่องใดพ่อง วันนี้จะได้อู้จ๋ากับสองท่านตี้มาในรายการมองเมืองเหนือเจ๊านี้นะเจ้า ท่านแรกนะเจ้า นมัสการพระคุณเจ้านะเจ้า
เจริญพร
พระครูพิทักษ์สิทธิคุณ เจ้าอาวาส Wat Srisuphan นะเจ้า เจริญพร แล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะเจ้า ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษก กาว่าวิทยาลัยในวังเจ้า ท่าน ผอ. วุฒิศักดิ์ ศรีเสมาเมืองนะเจ้า ซึ่งตึงสองท่านจะได้มาอู้จ๋าในรายละเอียดกั๋นนะเจ้า เริ่มต้นนมัสการถามพระคุณเจ้านะเจ้า ขอหื้อท่านได้อู้เถิงประวัติของ Wat Srisuphan แหมหน้อยนึ่งนะเจ้า เฮาได้ยินจื้อนี้มาเมินละ เพราะว่าตี้หั้นมีอุโบสถเงินหลังแรกหลังเดียวของโลกอยู่ตี้หั้นตวยนะเจ้า
ก็เพราะว่าชุมชน Wat Srisuphan ย่านงัวลายเนี่ย มันเป๋นเรื่องของหัตถกรรมเครื่องเงินตี้เป๋นมรดกของชุมชน แล้วก็ความเสื่อมสลายของภูมิปัญญา ณ ปัจจุบันตี้เฮาหันชัด ก็ตังวัดตังชุมชนร่วมกับหลายภาคส่วน หันคุณค่าและตระหนักก็เลยมาบูรณาการกับพุทธศาสนาสืบทอด สนองงานในสมเด็จพระเทพ ในฐานะที่พระองค์ท่านเน้นด้านนี้โดยเฉพาะ ก็ก่อให้เกิดกลุ่มศาลาน้อยๆ ในชุมชน แล้วก็ขยับมาเป๋นศูนย์ศาลา 10 หมู่ล้านนา Wat Srisuphan แล้วก็สร้างอุโบสถ สร้างกิจกรรมเพื่อจะสืบทอดหื้อมันครบวงจร ทั้งในส่วนของแม้แต่กระทั่งในส่วนของถนนคนเดินงัวลายทุกวันเสาร์ ก็มีส่วนในการที่จะร่วมกับทุกภาคส่วนในการที่จะทำหื้อมันเกิดการสร้างสรรค์และกิจกรรมในการอนุรักษ์และสืบทอดหื้อเป๋นระบบ และตี้สำคัญก็คือได้รับเรื่องของการยกฐานะจากศูนย์ศาลา จากกลุ่มช่างชุมชนเล็กๆ จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษก หรือตี้เฮาฮู้ว่าวิทยาลัยในวังตี้อยู่นครปฐม ยกฐานะหื้อเป๋นศูนย์การเรียนรู้วิทยาลัยในวังสาขา Wat Srisuphan จังหวัดเจียงใหม่ ก็ได้รับป้ายตลอดจนถึงได้รับการสนับสนุนด้านหลักสูตรและก็ความสัมพันธ์ในเรื่องของการจัดการร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาเป็นหน่วยงานหลัก แต่ก็ได้บูรณาการกั๋นทุกภาคส่วน แม้กระทั่งวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแบบบูรณาการตี้พระเจ้าอยู่หัวตี้เป๋นศาสตร์พระราชาเนี่ยใจ๊ ก็จึงได้หันภาพของความ Wat Srisuphan จากอดีตปัจจุบัน และก็อนาคตก็คิดว่าก็คงจะจ้วยกั๋นรักษามรดกชิ้นนี้สืบทอดต่อไปครับ
เจ้า ถ้าใผได้มีโอกาสไป Wat Srisuphan ท่านจะหันนะเจ้าว่าวัดตี้หั้นนะเจ้า บ่ใจ้มีเฉพาะตุ๊เจ้านะเจ้า แต่ว่าจะมีจาวบ้านนะเจ้า เปิ้นเข้าไปเหมือนกับว่าไป
เป๋นศาลา
เป๋นศาลานะเจ้า ศาลาตี้อยู่ตี้หั้นอยู่แล้วเนี่ย ไปจ้วยกั๋นเยียะก๋าน จ้วยกั๋นสร้าง รวมถึงศูนย์นี้เกิดขึ้นได้ก็ย้อนว่าเป๋นความร่วมมือของศาลา แล้วก็ปี้น้องประชาชนตวยนะเจ้า
แม่นฮะ
ถามถึงตางด้านท่านผู้อำนวยการเจ้า เห็นความสำคัญจาใด หรือว่าเห็นจุดเด่นจาใดเจ้า ถึงได้มีก๋านเปิดศูนย์วิทยาลัยในวัง Wat Srisuphan สาขาเจียงใหม่ขึ้นมาเจ้า
ความเดิมเนี่ยผมเคยรับราชการอยู่ที่สถานศึกษาแห่งเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ท่านมีดำริที่จะให้เราสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะภูมิปัญญาเนี่ยทั่วประเทศ ในคราวฉลองกรุงเมื่อปีพุทธศักราช 2525 พระองค์ท่านเป็นองค์ประธานบูรณปฏิสังขรณ์ ก็ทราบฝ่าละอองว่าพระบาทว่าพระองค์ท่านเนี่ยหาช่างที่จะมาซ่อมแซมพระอุโบสถ หรือพระปราสาทราชมณเฑียรในพระบรมมหาราชวังเนี่ย มีอยู่ไม่ถึง 50 คนครับทั่วประเทศ
เจ้า
พระองค์ท่านก็เลยมีดำริให้ก่อตั้งสถาบันแห่งนี้ขึ้นมาก็คือโรงเรียนช่างฝีมือในวัง เพื่อจะสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะงานช่างสิบหมู่เนี่ยให้คงอยู่ตั้งแต่โบราณเนี่ยให้คงอยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2525 ถึงปี 2538 ก็เลยดำริให้ก่อสร้างศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังขึ้นบนที่ดินของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ตำบลศาลายา แล้วก็ให้มีศูนย์การเรียนทั่วประเทศเลยครับ เจ้า ขณะนี้เราเปิดไปทั้งหมด 13 ศูนย์ เพราะว่าแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน ทางอีสานก็มีอีกแบบหนึ่ง ทางเหนือก็มีอีกแบบหนึ่ง ทางใต้ก็มีอีกแบบหนึ่ง แต่ที่เรารวบรวมได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราพยายามสรรหาภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่ทำงานหัตถศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นงานประณีตศิลป์ที่เกี่ยวกับพระบรมมหาราชวังที่เป็นงานช่างสิบหมู่มาเชื่อมประสานกัน เพื่อให้เกิดการมีงานทำ เพื่อให้เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผมกลับมาเป็นผู้บริหารก็ได้มาพบพระคุณเจ้าคือพระครูพิทักษ์สุทธิคุณ ก็รื้อฟื้นความทรงจำกัน ท่านเคยมอบพระพุทธรูปประจำอุโบสถไว้ให้หนึ่งรูป เป็นรูปสุดท้ายท่านสั่งไว้ก่อนที่จะแยกกันเมื่อ 20 ปีที่แล้ว บอกว่า เจ้า ขอให้รักษาดีๆ เพราะว่าเป็นรูปสุดท้าย ผมก็แปลกใจว่าท่านทำไมท่านพูดอย่างนี้ ท่านพูดไว้ แล้วผมก็ยังเก็บติดตัวอยู่ทุกวันนี้ที่บ้านสวดมนต์ แล้ววันหนึ่งก็ได้กลับมาที่วัดก็แปลกใจว่า พัฒนาการของศูนย์แห่งนี้จากเป็นตองตึงธรรมดา
เจ้า
เวลาทำงานก็มีฝนตกลงมาก็รั่ว หลังคาก็ไม่มีครับ เมื่อก่อนนี้เราเรียกแค่แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาชาวบ้าน สลา10 หมู่ จนกระทั่งวันนี้ 20 ปีผ่านมาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่า เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ ผู้คนที่มาท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่เนี่ย สนใจ แล้วก็ไม่ใช่มาแค่สนใจอย่างเดียวก็บอกต่อๆให้นักท่องเที่ยวท่านอื่นได้มาชม มาชื่นชมฝีมือต้องลายนะครับ หรือตอกลายของชาวล้านนา ซึ่งเป็นมรดกซึ่งทรงคุณค่า ซึ่งหาดูได้ยาก แล้วก็เป็นอุโบสถเงินหลังเดียวในประเทศไทยนะครับ ก็อันนี้เป็นภูมิหลังที่ผมกับพระคุณเจ้าได้ปฏิสัมพันธ์กันมา และทุกวันนี้เราก็สนับสนุน งบประมาณส่วนหนึ่งนะครับ มาเป็นค่าตอบแทนวิทยากร เพื่อขยาย องค์ความรู้เรื่องสลา10 หมู่เนี่ยไปสู่ ผู้ยากไร้ โดยเฉพาะภิกษุสามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรม
เจ้า
แผนกสายสามัญครับ
เจ้า อู้ถึงบรรยากาศของพิธีเปิดป้ายตะวาหน้อยนะเจ้า ว่าเป๋นอย่างใดพ่องเจ้า
ก็บรรยากาศก็ทำแบบจารีตภาคเหนือเลยครับ มีพิธีไหว้ครู บรมครูที่ คนไทยนับถือก็พระบรมศาสดา ก็คือพระพุทธเจ้า ซึ่งในพระอุโบสถก็มีพระพุทธรูปพระเจ้าเจ็ดตื้อ ซึ่งงดงามปราณีตเป็นแบบฉบับของล้านนาแท้ๆครับ เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมาก บอกได้เลยว่าในเชิงช่างเนี่ยเราหาชมได้ยากยิ่ง โดยเฉพาะพระพุทธรูปในพระอุโบสถเนี่ยเป็นเชิงช่างเชียงแสน
เจ้า
เป็นพระพุทธรูปทองคำ แล้วก็พิธีกรรมก็คือเราทำแบบจารีตเก่าดั้งเดิมก็คือมีพราหมณ์ มาทำพิธี เชิญบรมครูก็คือพระพิฆเนศนะครับ มาให้สล่าทั้งหลายแล้วก็ครูช่างทั้งหลายได้มาทำพิธีไหว้สา เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ก็รู้สึกขนลุกครับ ได้ร่วมพิธี แล้วก็ได้ร่วมพิธีโดยตลอด
เจ้า อันนี้ก็คือ
ครับ อันนี้ก็คือพระอุโบสถเงินหลังเดียวหลังแรกนะครับในโลกก็ว่าได้
เจ้า
เชิงช่างลวดลายที่ปรากฏนะครับ เป็นเชิงช่างที่ มีทั้งของเก่าและของใหม่ ของใหม่นี่ก็เป็นเรื่องของศาสตร์พระราชา โดยเฉพาะเรื่องของ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระอยู่หัวในพระบรมโกศนะครับที่มีพระราชกระแสดำรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องของ
เจ้า
การมีส่วนร่วมก็คือหลักบวรบ้านวัดราชการที่ทำงานร่วมกัน แล้วพระคุณเจ้าก็ได้ขับเคลื่อนนโยบายนี้ตลอดมาเป็นแนวทางให้กับ ชุมชนวัวลายเนี่ยได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ได้มีนักท่องเที่ยวมาชม และเมื่อคืนนี้ก็มีประเพณีที่เราสืบทอดมาแต่โบราณก็คือการ
สักการะองค์พญานาค
ครับสักการะองค์พญานาค เพราะตอนนี้เป็นกระแสครับ กระแสเรื่องของความเชื่อของในคติความเชื่อของพระพุทธศาสนาก็คือมีนาคซึ่ง
อยู่หน้าอุโบสถ
อยู่หน้าอุโบสถครับ เจ้า ซึ่งเป็นอัตลักษณ์พิเศษของศาสนาพุทธ
แม่นเจ้า
ครับ
อันตี้เฮาหันนี่ก็เป๋นส่วนนึ่งของ
ถนนคนเดินครับ ที่เอามาสาธิตเป็น
เจ้า
เป็นศิลปินพื้นบ้านใช่ไหมครับ ที่เรียนรู้จากศูนย์เรานี่แหละ แล้วก็มาเป็นเครื่องมือประกอบอาชีพ เสน่ห์ของวัวลายก็คือถนนคนเดินวันเสาร์ใช่ไหมครับ
อันนี้ เจ้า เป๋นกลุ่มศาลาตี้เป๋นเครือข่ายช่วยกั๋นขับเคลื่อนฮะ
เจ้า เป๋นกลุ่มศาลาตี้เข้ามาจ้วยขับเคลื่อนนะเจ้า จ๋นทำหื้อจากเป๋นกลุ่มน้อยๆ ก๋ายเป๋นกลุ่มใหญ่ขึ้น จากตี้แบบเป๋นตองตึง เฮาก็มีก๋านพัฒนา จ๋นสุดท้ายต๋อนเนี้ยจากศูนย์เรียนรู้ก็ก๋ายเป๋นวิทยาลัยในวัง
ครับ เป็นศูนย์การเรียนที่เราภาคภูมิใจ เจ้า โดยเฉพาะเรื่องเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ผมจะต้องรวบรวมไว้เป็นเอกสารเพื่อกราบบังคมทูลเกี่ยวกับพัฒนาการ
เจ้า
ของศูนย์การเรียนวิทยาลัยวังแห่งเนี้ย เพื่อให้พระองค์ท่านได้ทราบฝ่าละอองพระบาท
เจ้า
นะครับ
อนุโมทนา
แล้วเมื่อมีก๋านเปิดศูนย์อย่างเป๋นทางก๋าน เปิดป้ายอย่างเป๋นทางก๋านแล้วนะเจ้า ตางศูนย์เองเฮาจะมีก๋านขับเคลื่อน หื้อศูนย์นี้มีความยั่งยืน รวมถึงมีก๋านเปิดสอนอะหยังอย่างใดพ่องเจ้า
มีครับ มีครับ เมื่อคืนนี้เราได้เชิญผู้ประกอบการภาคเอกชนนะครับ ซึ่งเราทำตามนโยบายของรัฐบาลก็คือการนำประชารัฐครับ ก็คือภาคเอกชน เจ้าของตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาครับ คือคุณมนัส มีพงษ์เนี่ย ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนหนึ่งของภาคตะวันออกของวิทยาลัยในวังนะครับ เขามาสนับสนุนพระคุณเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของการตลาด ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราคิดกันไว้เมื่อคืนเนี่ยว่า นโยบายของพระองค์ท่านคือสมเด็จพระเทพเนี่ย ท่านต้องการที่จะให้ช่าง 10 หมู่เนี่ยเพื่อการมีงานทำ
เจ้า
เพราะฉะนั้นผู้ผ่านการอบรมฝีมือช่างเหล่านี้จะต้องมีช่องทางในการกระจายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ คุณมนัสภาวนาว่าจะให้พื้นที่ในตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ย กับผู้เรียนของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มีโอกาสไปใช้พื้นที่เนี่ยเป็นทำการตลาดได้ และเมื่อคืนก็ได้คุยเรื่องทำความตกลงกับหลายฝ่ายนะครับ ว่าจะให้นักศึกษาของวิทยาลัยวังสาขาที่เชียงใหม่เนี่ย ไปเปิดพื้นที่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ และมีที่พักให้ด้วย
เจ้า
อันนี้เป็นความร่วมมือระดับหนึ่งที่เราจะทำร่วมกันในอนาคตนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของการจะกระจายชื่อเสียงของศูนย์การเรียนวิทยาลัยในวังแห่งเนี้ยให้เป็นที่รู้จักกับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะที่ตลาดน้ำสี่ภาค เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับโลก 2 ปีซ้อนนะครับ ของสากลนะครับ ที่เขาได้รางวัลมา ซึ่งวันวันหนึ่งผมเคยไปสังเกตการณ์ว่ามีนักท่องเที่ยวมาตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยครับ แล้วสิ่งที่ลืมเสียไม่ได้ก็คือเสน่ห์ของวิถีชีวิตความเป็นไทยที่ตลาดน้ำเนี่ย เขาจะมีจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมเหมือนกับสี่ภูมิภาค และภูมิภาคหนึ่งก็คือภาคเหนือบ้านเราเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ย ก็อยู่ในโซนนั้น ซึ่งคุณมนัสก็ภาวนาตัวว่าจะแลกเปลี่ยน
เจ้า
วัฒนธรรมโดยการนำ ผู้ที่ประสงค์จะไปทำตลาดที่นั่นไม่มีค่าใช้จ่าย อันนี้อันที่หนึ่งครับ ที่เราคุยกัน
เจ้า เรียนถามท่านพระครูแหมสักหน่อยนึ่งนะเจ้า ในส่วนของศูนย์เองเจ้า ในเมื่อเฮามีช่องทางละ ก็คือใผตี้มาเป๋นศาลา หรือว่าใผตี้จะมาสืบสาน เฮามีช่องทางหื้อเปิ้นแล้ว ในส่วนของก๋านเฮียนก๋านสอนตี้เฮาจะเปิด หรือว่าสนับสนุนหื้อคนอื่นๆ รวมถึงละอ่อนเยาวชนตี้จะเข้ามามีส่วนร่วมเจ้า ท่านพระครูมองเรื่องนี้อย่างใดพ่องเจ้า
ก็อาตมาก็ทำมาโดยตลอดว่าในส่วนของตี้วัดบ่าเดี่ยวนี้เป๋นฐานเรียนรู้
เจ้า
อย่างน้อยๆ นี่หลักสำคัญก็คือโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ซึ่งเป๋นพระภิกษุสามเณรของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ อันนี้เป๋นตั๋วหลัก เด็กเยาวชน ศรัทธาประชาชนตี้มีความสนใจ๋ อยากจะพัฒนาแล้วก็สืบสานอนุรักษ์ไปตวย แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพสนองตี้พระราชดำรัสตี้ว่า ช่างสิบหมู่เพื่อก๋านมีงานทำ หลังจากนั้นก็เลยตังศรีสุพรรณก็พยายามพัฒนาว่าเป๋นเหมือนกับว่าเป๋นฮับ แล้วก็จะกระจายออกไปได้อย่างไรเพื่อจ้วยกับศรัทธาจาวบ้าน นักเรียนนักศึกษา ถ้าเข้าระบบของก๋านพัฒนาก็คือครบวงจร แต่ก่อนเฮาเน้นแต่ต้นน้ำกับก๋างน้ำ ป๋ายน้ำเฮาบ่ได้เน้นก็เพราะว่าวัดก็บ่ค่อยเก่งเรื่องของก๋านตลาด เจ้า แต่บ่าเดี่ยวนี้ก็มีเครือข่ายอย่างท่าน ผอ. หลายๆ ตี้เอามาสนับสนุน อันนี้ก็เป๋นภาพรวมของก๋านตี้จะจัดก๋านก๋านเรียนก๋านสอน นอกเหนือจากจะอยู่วัดแล้วก็ยังกระจายออกไป และตี้สำคัญก็คือนักเรียนนักศึกษาเข้ามาฐานเรียนรู้มี DIY เป๋นกิจกรรมตี้ เจ้า เชื่อว่าชาวต่างประเทศเนี่ยสนใจ๋จะทำพวงกุญแจ จะทำของที่ระลึกด้วยตั๋วเก่าเนี่ย มีเวลาสักเกิ่งชั่วโมงก็สามารถได้ละ อันนี้ก็จะพัฒนาเป๋นกิจกรรมตี้จะสืบสานและต่อยอด หื้อกับทุกฝ่าย อันนี้ก็เป๋นแนวทางและทิศทางในอนาคต
เจ้า อย่างน้อยเปิ้นก็ได้ลองเยียะดูนะเจ้า ลองเยียะเสร็จเปิ้นก็ประทับใจ๋นะเจ้า ข้าเจ้าได้มีโอกาสไปแอ่ว Wat Srisuphan กั๋นหลายเตื้อเหมือนกั๋น ไปแต่ละเตื้อนี่จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนไปแอ่วผ่อกอยกั๋นนักเลยนะเจ้า
ไปแบบธรรมชาติศรีสุพรรณต้อนรับแบบจาวบ้าน จาวบ้าน
เจ้า แม่นเจ้า ซึ่งมันก็เป๋นเสน่ห์อย่างนึ่งนะเจ้า ซ้ำตี้นี้เปิ้นอาจจะมีก๋านจัดเตรียมอะหยังตี้มันเป๋นเรื่องเป๋นราว อันนั้นมันก็แหมอย่างเนาะ
ดราม่า
<laughs> มันเปิ้นก็แหมอย่างเปิ้น แต่ของเฮานี่คือเหมือนไปเฮียนฮู้วิถีชีวิตเลยนะเจ้า ตี้หั้นคนก็ยินดีตี้จะหื้อความฮู้เฮาตวยนะเจ้า ท้ายสุดนี้เจ้าอยากจะหื้อท่าน ผอ. กับท่านพระครูนะเจ้าได้เจิญจวนหมู่ปี้น้องจาวเหนือ จาวเจียงใหม่ แล้วก็ภาคเหนือของไทย รวมถึงจาวไทยเจ้า หื้อได้มีก๋านสนับสนุน แล้วก็ได้ไปเฮียนฮู้ ไปสืบสานสิ่งเหล่านี้หื้อเกิดประโยชน์ต่อไป เจิญท่านผู้อำนวยการก่อนเจ้า
คือสิ่งสำคัญที่สุด ขณะนี้บ้านเมืองเรา ต้องการที่สุดก็คือความรักความสามัคคีปรองดอง และสิ่งที่มันเกิดขึ้นภาพเมื่อคืนนี้ที่ผมสังเกตการณ์ก็คือมีการปฏิสัมพันธ์ของผู้คนนะครับ จากหลายๆ สถานที่ได้มารู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็นศิษยานุศิษย์หลวงพ่อที่มาจากเชียงรายนะครับ หรือจากชลบุรี จากกรุงเทพฯ จากอาณาบริเวณใกล้เคียงเชียงใหม่เนี่ยได้มารู้จักกัน ได้มาสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ก็คือบวรพระพุทธศาสนา ที่เราหวงแหนที่สุดก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือการทำความดี ละเว้นความชั่ว และก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว เมื่อคืนนี้ทุกคนมีความเบิกบานอิ่มเอิบใจ ทางวัดได้จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อประโยชน์ต่อการสร้างบรรยากาศความสุขให้กับชาวพุทธ ซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่หาได้ดูหายากในสมัยเนี้ย เจ้า ก็ขอฝากชาวเชียงใหม่แล้วก็พี่น้องชาวภาคเหนือนะครับ ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือวัฒนธรรม ซึ่งเป็นแก่นแกนรากที่สำคัญที่สุดในสังคมไทยที่จะต้องช่วยจรรโลงสังคม
เจ้า เจิญท่านพระครูเจ้า
ในส่วนของก๋านเฮาทำอย่างรักษามรดกอย่างนี้นี่ก็ต้องอาศัยความร่วมมือและความสามัคคีตวยกั๋น คณะสงฆ์ก็บ่นิ่งดูดายในก๋านตี้จะสนับสนุน ศรัทธาจาวบ้านก็ทำหน้าตี้ในก๋านตี้จะอนุรักษ์สามัคคีตวยกั๋น โดยเฉพาะก๋านจะอยู่ยั่งยืน สนองนโยบายของท่านรัฐบาลได้มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเนี่ย เฮาบ่ดีละว่าอาตมาทำคนเดียว ท่านทำคนเดียว ต้องจ้วยกั๋น ก็อยากจะมีอนาคตก็อยากจะจ้วยกั๋น อย่างน้อยๆ ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋ แล้วก็ตั้งกองทุน ก่ำลังจะตั้งกองทุน เพื่อสืบสานงานช่างสิบหมู่ของล้านนา หื้อมันพัฒนายิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ถือว่าบูรณาการทั้งบุญทั้งกุศล ความสามัคคี อะหยังต่างๆ หื้อสนองภาพทั้งคณะสงฆ์และก็รัฐบาล ซึ่งเป๋นหน้าตี้ของหมู่เฮาตี้จะอยู่จ้วยกั๋นจึงจะยั่งยืน ก็ขอเจิญจวนทุกท่านได้ร่วมสนับสนุนตั้งกองทุนจ้วยกั๋น มาเป๋นก๋ำลังใจ๋ตวยกั๋น อันนี้ก็ถือว่ามาดูแล้วก็จะสร้างความสุขก๋ายสุขใจ๋ ก็ความสมัครสมานสามัคคีตี้เฮาทุกคนต้องก๋านก็จะเกิดขึ้น ความก้านกุ่งรุ่งเรืองสำหรับบ้านเฮาและเมืองก็จะเกิดขึ้น ก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะ
เจ้า นี่ก็เยียะหื้อเฮาได้หันนะเจ้าว่าก๋านสืบสานนั้นมีคนตั้งเก๊าแล้วนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นท่านพระครูเอง ท่านผู้อำนวยการเองนะเจ้า จาวบ้านอย่างเฮานะเจ้า ปี้น้องประชาชนอย่างเฮาต้องมีส่วนร่วมตวยนะเจ้า อย่างน้อยอยากจะหื้อกู้ท่านนั้นได้ไปแอ่วตี้ศูนย์เฮียนฮู้วิทยาลัยในวังตี้ Wat Srisuphan ดูนะเจ้า ว่าตี้หั้นเปิ้นมีอะหยังหื้อเฮาจ้วยสืบสานกั๋นพ่องนะเจ้า ถ้าท่านสนใจ๋นะเจ้า อาจจะได้ไปเป๋นลูกศิษย์ลูกหาเนาะ ท่านเนาะ ได้ ไปหื้อศาลาได้สอนงานนะเจ้า จ้วยกั๋นจรรโลงไว้ เพื่อหื้อศิลปะวัฒนธรรมเหล่านี้ยังคงอยู่สืบไปนะเจ้า วันนี้นมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้านะเจ้า ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะเจ้า ตี้มาอู้จ๋าในรายการมองเมืองเหนือเจ๊าวันนี้นะเจ้า ต้องถามแถมท่านนึ่งนะเจ้า คุณปรัชญาเจ้า อันนี้เปิ้นก็ นิยมนะเจ้า แล้วก็ชื่นชมวัฒนธรรมเฮาเหมือนกั๋น ได้ไปแอ่วตี้วิทยาลัยในวังตี้ Wat Srisuphan
มีโอกาส แต่ว่าไป Wat Srisuphan ประจำนะครับก็ได้เห็นความงามของพระอุโบสถนะครับ
เจ้า
ก็เจิญจวนท่านผู้ชมไปผ่อกอยกั๋นได้ครับ มาถึงช่วงต๊ายของรายการมองเมืองเหนือวันนี้แล้วครับ เฮาจะลวดลากั๋นตี้ภาษิตกำเมืองฝากไว้หื้อหมู่เฮาเหมือนเกยนะครับ วันนี้ฝากต๊ายรายการครับว่า ของกิ๋นบ่ฮู้เน่า ของบ่เล่าฮู้ลืมครับ ภาษิตนี้สอนหื้อกับหมู่เฮานะครับ ว่าตำราก็ว่าความฮู้ใดตี้ละไปเมินแล้วครับ บ่ได้ทบทวนฝึกฝนก็เยียะหื้อลืมได้ เปรียบเหมือนกับภูมิปัญญาของศาลาล้านนาบ้านเฮา ถ้าหากบ่มีการอนุรักษ์สืบสานแล้วก็สืบทอดหื้อกับคนรุ่นหลังแหมบ่เมินก็จะสูญหายไปต๋ามกาลเวลาครับ ส่งต๊ายด้วยภาษิตกำเมืองวันนี้ วันนี้เวลาของรายการมองเมืองเหนือเสี้ยงแล้วครับ ผมปรัชญา กันทวี พร้อมกับคุณนวพันธ์ ชัยวันอุทัยยศ ผู้ร่วมรายการ แล้วก็ทีมงานกู้คนนะครับ ขอลาท่านผู้ชมกั๋นไปก่อน วันพูกหลังเคารพธงชาติ 8 โมงเจ๊าปิ๊กมาติดต๋ามผ่อกอยรายการกั๋นใหม่ ขอลาก่อนเต๊อะปี้น้องตังหลาย ตึงญิงตึงจาย โชคดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เมืองนี้เมืองเหนือนั้นงามเหลือน้ำใจ๋ผู้คน ฮักษาไว้เต๊อะหมู่เฮา งามแต๊บ้านเฮา ฮักษาไว้ลูกหลานเน่อปี้น้อง จ้วยกั๋นผ่อจ้วยกั๋นก่อ หื้อบ้านเมืองบ่หื้อฮ้อนบ่หื้อฮ้าง บ้านเฮาของเฮา ใผจะมา